พัดลมให้เด้อคนไข้ขาจะเข้าเด้อ
อันนี้เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการทำ ปลอกมือมหัศจรรย์ เพื่อป้องกัน คนไข้ดึงท่อช่วยหายใจ เราก็ใช้ ขวดน้ำเกลือ แล้วก็มาเจาะรูแล้วก็ถัก
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์พอดีอาจารย์หนูว่าจะ confirm เตียงเอ่อตัว Lepto ของอาจารย์พอดีเตียงแตกค่ะไฮโดรมันหมดพอดีหนูก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจารย์จะให้ต่อไหมคะแต่ตอนนี้
ถักเอาลายที่ แน่นๆเพราะคนไข้ตอนที่ไม่รู้สึกตัวเนี่ย
โอเค น้ำตาลล่าสุดสองร้อยเจ็ดนะคะอาจารย์เข้าบ้านแล้วค่ะ
เขาจะมีแรงเยอะมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ เย่
คนถักเรานี่มือฉมังมากเลย ถักได้เยี่ยมมากเลย อยากรู้ใช่ไหม ว่า เขาใช้กันยังไง
ใช่อย่างนี้แหละค่ะ
นี่นะคะ ทำอย่างนี้กำมือได้กำแบได้ เห็นไหมสุดยอดไหมคะ เยี่ยมเลยสุดยอดจริงๆ